อันนี้ก็คือซอส mix ซอสของเรานะคะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ที่ดาวเพิ่งผัดไว้ อันนี้คือไก่ของเรานะคะ ดาวจะเอาออกมาไว้ตอนเมื่อวานตอนเย็น ก็คือจะเอาออกมาไว้ก่อนอันนึงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Style By Dao ค่ะ ช่องนี้เป็นช่อง foodtruck นะคะ เป็นการทำงานขายของหรือขายอาหารไทยในต่างแดนในประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมว่าวันนี้พวกดาวจะไปขายที่ไหน เดี๋ยวดาวจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศสำหรับวันนี้นะคะ ฝนตก แล้วเดี๋ยวดาวจะพาไปแล้วดาวจะพาทุกคนไปดูว่าฝนตกขนาดนี้พายุเริ่มเข้าแล้วจะมีผลต่อยอดขายของเราหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปรับชมดาวขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1คอมเมนต์นะคะ และสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยดาวจะต้องไปซื้อเนื้อก่อนนะคะทุกคน ไปกันค่ะ แต่ตอนนี้เรามีของมาส่งนะคะ Hi Hi แต่ก่อนออกไปนะคะทุกคนเราจะต้องย้ายของก่อน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาของเก็บเข้าโกดังเราก่อน อันนี้ยังไม่ครบนะคะตามจริงพวกดาวสั่งเยอะกว่านี้ แต่ว่าพอดีของไม่มีเขาก็เลยส่งมาให้เท่านี้ก่อนนะคะ จะเป็นกล่องเทคเอาท์ของพวกเรานะคะ แล้วมันมีแค่ฝา แล้วเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าถึงจะได้ตัวกล่องนะคะ ดาวก็ต้องไปหาที่อื่นซื้อที่อื่นก่อน เพราะว่าตอนนี้ในสต็อกของเราไม่มีแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดาวขออนุญาตขนตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วดาวจะพาทุกคนไปซื้อเนื้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวซื้อเนื้ออีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนไป และตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ดาวซื้อเนื้อแล้วนะคะ ร้านนี้พวกเนื้อสัตว์ต่างๆจะเป็นเนื้อฮาลาลนะคะทุกคน ร้านนี้ดาวเพิ่งซื้อได้ไม่นานค่ะ ที่ดาวเลือกเปลี่ยนใช้เนื้อเพราะว่าดาวเคยโดนลูกค้า
นี่นะคะ
complain นะคะ ดาวก็เลยมาปรึกษาเขา เขาก็เลยแนะนำให้ใช้เนื้อสันนอกนะคะ
Hi.
ก็คือมีความ นุ่มมากทุกคน ดาวชอบมากแล้วลูกค้าให้
Inolo 10 kilo.
feedback เราดีมากเลยค่ะ
T. Ja.
ตอนนี้ซอสที่เราต้มไว้ก็เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ ดาวก็จะมาเทใส่จอกหลอกของดาวแบบนี้นะคะทุกคน ซอสต่างๆนี่ดาวจะทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าขายดีก็ประมาณ2ครั้งวันเว้นวัน ดาวก็ จะต้มน้ำต้มมาม่านะคะ ตอนนี้ ช่วงระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเราก็จะไปหั่นเนื้อค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อที่ดาวเพิ่งซื้อมาตะกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลย เนื้อ ที่ซื้อมาตะกี้นี้ดาวซื้อมา10กิโลนะคะ แต่ เป็นเนื้อค่อนข้างดีนะคะ แต่ข้อเสียก็มีอยู่ ก็จะมีไอ้พวกนี้นะคะ เนี่ยเป็นมันแบบนี้ที่เราไม่ใช้ ฉะนั้นดาวจะต้องตัดออกนะคะ เดี๋ยวดาวขออนุญาตไปเลาะออกก่อนนะ อันนี้จะเป็นเศษเนื้อที่ดาวเพิ่งแล่ออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งกิโลได้นะคะทุกคน แล้วเศษเนื้อพวกนี้ดาวเอาไปทำอะไรดาวก็เอาไปให้เพื่อนบ้างบางครั้งนะคะ บางครั้งดาวก็เก็บไว้กินเอง ก็เอาไปทำพวก ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเนื้ออะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็เยอะไปนะคะ ดาวก็ จะแจก ส่วนมากจะแจก เพราะว่าดาวกินไม่ทันนะคะ ก็อันนี้จะเป็น เนื้อดีที่เราจะต้องนำมาหั่นอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ น้ำมาม่าเดือดแล้ว เดี๋ยวดาวไปต้มมาม่าก่อนนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ตัดภาพมาที่ที่จอดเลย ตอนนี้ดาวกำลังรอที่จอดอยู่เช่นเดิมนะคะ มีคันหนึ่งออกแล้ว เดี๋ยว เราไปพร้อม ต่อตูดจอดเลยดีกว่า ตอนนี้อากาศด้านนอกฝนตกนะคะ ทุกคนตอนนี้จะ4 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูบิลว่าดาวมีบิลอยู่เท่าไหร่ <laughs> 1 2 อันนี้ตอน6 โมงนะคะ อันนี้จ่ายแล้ว กุ้งทอด1ชุด และ3แค่นี้นะคะ เพิ่งขายได้150คน สู้ๆค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็ยังฝนก็ยังตกอยู่ แล้วก็ มีคนมาช่วยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ก็คืออากาศด้านนอกนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่เลย ตอนนี้นะคะก็มีบินอยู่ 5-6 บินค่ะทุกคน เอาใจช่วยพวกเราด้วย แล้วก็เพิ่งขายได้ไปเท่าไหร่แล้วคะไอ้ใบ
เออ516
<laughs> เย้
<laughs>
ตอนนี้เป็นเวลา 5:30แล้วนะคะท่านผู้ชม ลูกค้าเริ่มมาแล้ว เหมือนมาเรื่อยๆแหละ ก็คาดหวังว่าจะอันนี้นะ ตอนนี้ดาวกำลังทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ และอันนี้ก็คือ แกงกะหรี่ไก่ น้ำแกง กะทินี่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงกะหรี่ไก่เราจะใส่หอม แครอท ไก่ แกงกะหรี่ไก่หรือเปล่า ไก่ ใส่ลงไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยก็ได้ อันนี้กำลังจะทำผัด ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ตอนนี้อากาศด้านนอกนี่ฝนตกอยู่เลย ลูกค้าชอบคนนี้รู้สึกว่าลูกค้าชอบแบบว่ารสชาติเจ้มจนนะคะ ใส่ผัดเม็ด2กล่องนะคะ กระทะนี้ แล้วก็ลูกค้าสั่งผัดมาม่าเนื้อไม่เอากระเทียม แล้วก็ไปตั้งบังจอนะ ตั้งบังจอ ดูซี่ดิ
ตั้งปลาจอ
ตั้งบังจอ
ตั้งปลา จอ ตั้งปลาจอ
ตั้งบังจอ
ตั้งบังจอ
แล้ว อันนี้ผัด ไทยกุ้ง กุ้งทอดหนึ่ง ก็อกไก่ทอดหนึ่ง อุ๊ย อาย อีกแล้วนะ เป็นอีกแล้วนะคะ ไอ เตาทอดระเบิดเนี่ย เพราะว่ามีลมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลมเข้ามันเหมือนว่ามันไปกระทู้ ตัวแก๊สด้านในมันทำให้ เหมือน เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นแบบนี้
เอาไปซ่อมแล้วนะคะแล้วช่างบอกว่ามันไม่เป็นอะไร ฉะนั้นถ้าเกิดมีลมเข้ามาเนี่ย อันนั้นแน่นอน
เอาแล้ว
โอ้
Det er ikke noget der.
ไอใบหัวเราะเฉยเลย โอ้ยไงอันนี้
Det var det. Ja, så kan der 10 år siden, så det er det. Ja. Vi ses så. Hej.
ตอนนี้ด้านนอกมีลมนะคะ เรากำลังเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะทุกคน ถั่วดาวผัดลงไปเลยนะคะ เพราะว่าดาวทำแบบนี้ให้เขาตั้งแต่แรกแล้ว ฉะนั้นดาวก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ ดาวจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปวางไว้ข้างๆนะคะ เพราะว่าดาวทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาจะงอแงนะคะพยายามเอากุ้งวางไว้ด้านบนเพื่อความสวยงาม นี่เลย น่ากินไหมเอ่ ย ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ จะมีข้าวให้ ลูกค้าบอกว่าไม่เอาเผ็ดเท่าไหร่ดาวก็เลย สีก็เลยซีด แต่ก็ยังมีความอร่อยอยู่ อันนี้เป็นแกงเผ็ดแดงเนื้อนะคะ นี่ ด้านนอกฝนก็ยังตกอยู่ อันนี้ก็คือผัดมาม่าเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านเราขายดีเช่นกัน โอ้โห รถยังโยกเลย อู้ รถโยกตอนนี้ ลมอย่างแรงนะคะ ทำไมต้องเคาะกระทะ เคาะเรียกลูกค้านะคะทุกคน พูนๆไปเลย ไก่นะคะ แกงกะหรี่ไก่ มีมันฝรั่งอยู่นะคะ มันฝรั่ง และนี่ก็คือแกงเผ็ดแดงกุ้งนะคะ ทุกคน ที่ดาวเคยบอกว่ายิ่งอากาศไม่ดี ยิ่งขายดีนะคะ ขออนุญาตถอนคำพูดนะคะทุกคน ได้เท่าไหร่คะไอ้ใบ ไอ้ใบคะ ได้เท่าไหร่ อ่ะ
4,757
เย็บ
ครับ
เกือบไม่รอด แคดูลิซี่ดิ
กลับมาโลด
เกือบไม่รอด เกือบ
เกือบ
ไม่รอด
ไปรอด
เกือบไม่รอด <laughs> เกือบไม่รอดนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะกลางเดือนหรืออากาศ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็จะมีวันที่เราขายดีไม่ดีนะคะ ส่วนข้าวหม้อใหญ่นี้จะหมดหม้อไปแล้วนะคะ ส่วนมาม่าจะเหลือ ต่ำกว่าครึ่งหม้อนะคะทุกคน แค่นี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย